เฮ็ดนะฮั่นเอา เฮ็ดอย่างมื้อนี้น่ะยายเมนูอย่างยาย ลาบปลา เมนูลาบปลา
ออกได้ออกได้
น้องมุกดาก็มาเบิ่งยายพักลาบปลามุกดา ยายทำอะไรกินมื้อนี้ ฮะ ยายลาบปลา เออ อ่ะ ยายพักลาบอ่ะ เออ ยายลาบปลา
ลินได้ ลินน้ำหาลินแต่น้ำไม่อีนี่เลย ไปไม่มีไหม ไปลินน้ำบ่ ที่มาขี่ได้ว่าก็ขี่ไปได้ ป่าได้ปู ป้าก็ขี่ไว้เลยขี่เราไปนำก็ขี่ไว้ว่านี้นี่ นี่เราก็ขี่มา ชูลิงน้ำเฮ้ย อ้าว